โรคตายอดฮิตที่ใครก็สามารถเป็นได้ วันนี้เรามีอาการของโรคต้อลมมาให้เพื่อนๆลองสังเกตอาการด้วยตัวเองนะคะ ลักษณะของต้อลมคือที่ตาขาวจะมีก้อนหรือแผ่นนูนสีขาวเหลือง ก่อตัวขึ้นบริเวณตาขาว บางครั้งต้อจะบวมแดง ก้อนต้อลมนี้จะทำให้เรารู้สึกเจ็บตา คันตา น้ำตาไหล รู้สึกเหมือนมีเม็ดทรายอยู่ในดวงตาตลอดเวลา บางครั้งตาแดง ตาบวม เกิดจากต้อลมอักเสบ หรือการขยี้ตา จากความรู้สึกระคายเคืองที่เกิดจากต้อลม แต่เราสามารถป้องกันได้ด้วยตัวเองค่ะ โดยการใส่แว่นกรองแสงเพื่อลดการระคายเคือง เมื่อเจอฝุ่น ควันลมและแสง ปรึกษาปัญหาสายตา และวัดสายตาได้ฟรีที่ร้านแว่นอินเตอร์เพชรเกษม 55/1 นะคะ